วันนี้เราจะมาจัดสตูใหม่ให้เป็น
อืม ห้อง
ห้องนอนเกาหลี
หลี
เราอ่ะจะเอาของที่เรามีอยู่แล้วในบ้านนะยกขึ้นไปแล้วก็ตกแต่ง
อืม ให้มันดูเกาหลี
ไม่ใช่อะไรประหยัด
ประหยัดประหยัดต้องประหยัด
ประหยัด
อันยอง
ทำไมตัดผมใหม่หรืออะไร
ตัดผมใหม่เป็นเกาหลีซุปเปอร์ฮอต ไม่หรอ
ไม่ได้เลยมึง โอเคทุกคนวันนี้เราจะมา transform ห้องอีกแล้วนะคะคราวที่แล้วเราจัด
ใช่ ห้องน้ำใหม่
ห้องน้ำไปวันนี้เราจะมาจัดสตูใหม่ให้เป็น
อืม ห้อง
ห้องนอนแนวเกาหลีห้องนอนเกาหลีแบบ
เกา หลี อ่ะป๊อปลูก
เป็นห้องดูหนัง
ใช่
เออก็คือหาทำอีกเรื่อยๆเลย
ถูกต้อง ไม่จริงๆไม่มีอะไรมากคือเราเห่อโปรเจคเตอร์ที่เราเพิ่งซื้อมา
เออเราไปซื้อโปรเจคเตอร์ใหม่แล้วเราก็ไปเห็น reference ห้องนอนที่แบบฉายโปรเจคเตอร์เราก็เลยแบบเฮ้ย
อืม ใช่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 
เฮ้ยได้ว่ะเราอ่ะจะเอาของที่เรามีอยู่แล้วในบ้านนะมายกขึ้นไปแล้วก็จัดตกแต่ง
อืม ให้มันดูเกาหลี
ไม่ใช่อะไรประหยัด
ประหยัดประหยัดต้องประหยัด
ประหยัด แล้วก็ไม่ใช่อะไร space ไม่ได้เยอะแต่นิดๆหน่อยๆก็ก็เต็มแล้วแต่ว่า
คือคือในความตั้งใจคือตั้งใจจัดเป็นมุมมุมให้มันดูน่ารักอะไรเงี้ย
หลักๆคือเหอะโปรเจคเตอร์จบอันดับแรกเราอ่ะจะต้องไปยกฟูกมาก่อนก็คือจิเขามีฟูกเก่าตั้งแต่เด็กเลยปะ
เฮ้ย ถูกต้อง อุ้ยฟูกนี้ต้องยี่สิบปีอะ
อืม
ตั้งแต่ห้าขวบยังฉี่รถอยู่เลยตอนนั้นอะ
เอาดีๆ
เผื่อเผื่อพรุ่งนี้ยังมีกลิ่น
เอาดีๆ
จริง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 เป็นฟูกตอนเด็กจริง ยูไม่เคยฉี่ราดหรอ
เคยดิ
ยูรู้ว่าที่ตอนที่จีฉี่ราดมันเป็นยังไงอยากเล่าให้ฟังนิดนึง
นับฝันว่าเข้าห้องน้ำ
จีไม่ได้ฝันด้วยจีแค่ตื่นขึ้นมาแล้วแม่งหนาว แล้วไม่อยากออกจากผ้าห่มก็เลยฉี่แม่ง แต่ว่า ไม่ไม่แต่พอฉี่ปุ๊บอ่ะสรุปต้องลุกอยู่ดี
อันดับแรกเราจะต้องยกฟูกมาก่อนแต่ว่าไม่ยกเอง <laughs> เพราะว่ายกไม่ไหวแล้วก็ด้วยความที่รถเราอ่ะมันใส่มาไม่ได้เนาะเดี๋ยวนะจะกดแอปนะคะเป็น
อืม
Lalamove ที่เราใช้ปกติอยู่แล้วในการเรียกแบบรับของนู่นนี่นั่นวางบิลนะก็ใช้ประจำแล้ววันนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะเลือกเป็นรถตู้ทึบที่แบบมีหลังคาเพราะว่า
ใช่
ด้วยความที่ช่วงนี้ฝนตกแล้วก็เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะว่าของเรามันเป็นฟูกนอนเนอะเราก็จะต้องใช้รถตู้ที่เป็นหลังคาแล้วก็จะแอดเป็นสอง stop เพราะว่านับสั่งต้นไม้ไว้ที่ใกล้ๆนี้นะคะ
อ่า
ก็คือจะให้พี่เขารับต้นไม้แล้วก็มารับฟูกที่บ้านเก่าจิแล้วก็มาส่งเราบวกกับเราขนขึ้นชั้นสองด้วยเนอะเราขนขึ้นไปเองไม่ได้เดี๋ยวเราจะต้อง
ถูกต้อง
add เป็น plus one worker
ใช่แล้ว
อืมก็คือจะมีพี่คนขับกับพี่อีกคนนึงมาช่วยกันยกนะคะก็คือเดี๋ยวพี่เขาจะยกขึ้นไปให้อ่ะ กดจ้ะแล้วก็รอ ฟูกมาส่งแล้วเราก็จะไปจัดห้อง
สวัสดีครับ ฟูกยี่สิบปีของจิ
มาไป ไปจัดห้องกัน
เราจะเริ่มจากการเคลียร์ของทั้งหมด อยากบอกว่าอันนี้เป็นโต๊ะ breakfast in bed ของนับที่ไม่เคยใช้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
가끔 이맘때가 되면 너랑 했던 얘기들이 생각나 생각나. 우린 어디든 누워서 사실 무엇도 상관없어. 너랑 있음
ทุกคน
อธิบายซิว่าวันนี้เราแต่งห้องยังไง
ก็คือให้ไปดู Pinterest จบปิดคลิปได้หลอกหลอกหลอกจริงๆอ่ะถ้าอยากได้ห้องเกาหลีเกาหลีอ่ะทำได้ทุกคนเลยเว้ยเพราะว่าอย่างจริงๆห้องเนี้ยมันไม่ได้ใหญ่มากก็คืออันดับแรกฟูก สามจุดห้า น่ารักแล้วก็คือฟูกนะคะแล้วก็ผ้าปูเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าไปสังเกตห้องเกาหลีเขาจะใช้แบบผ้าม่านขาวหรือว่ามูลี่ขาวแต่ด้วยความที่ของเราอ่ะมันเป็นมูลี่น้ำตาลนะก็เลยตั้งใจเอาผ้าปูสีขาวมาเบรกแต่ถ้าสมมติว่าห้องใครเป็นแบบมูลี่ขาวผ้าม่านขาวเนี่ยไอ้ปลอกหมอนผ้าห่มเนี่ยสามารถเป็นลายตารางสีน้ำตาลสามารถเป็นแบบสีโทนออกเบจออกอะไรเงี้ยได้ก็จะน่ารักขึ้นแล้วก็จริงๆพวกเนี้ยก็คือไปดูตาม Pinterest แหละโต๊ะต่ำพวกเทียนเนี่ยโคมไฟสำคัญมากโคมไฟแล้วก็ต้นมงต้นไม้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเกาหลีเขาจะมีความใส่แบบดอกไม้สีสีแต่เราไม่ได้ชอบสีไงเราก็เลยเอาเอาเขียวเข้ามาแทนพวกลำโพงลำโพงตรงนี้น่ารักมากทุกคนหนังสือปลอมกับโคมไฟตั้งไว้กับพื้น Work ถ้าเอาความ make sense ของการใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง มันจะต้องเป็นการที่เราตั้งโปรเจคเตอร์ดูอย่างนี้ นอนดูอย่างนี้ แต่ว่านับอะทำมาเพื่อการถ่ายรูป แล้วถ้าถ่ายรูปเราจะต้องถ่ายรูปเข้ามุมนี้เพื่อให้เห็นเตียง แล้วเห็นภาพฉายโปรเจคเตอร์ เพราะฉะนั้นนับก็เลยสลับด้านให้มันเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าใช้ชีวิตจริงนับก็คงตั้งยิงเข้าฝั่งนี้ แล้วก็ดูฝั่งนี้นะ
อืม
แต่เนี้ยเพื่อการถ่ายรูป วางเบาะเล็กๆ น้อยๆ พรมอันนี้สำคัญ เกาหลีเขาจะชอบวางพรม เขาจะมีความขาวเยอะ เยอะกว่าเยอะมากๆเลยขาวๆ แล้วก็ติดสีแบบเบจเบจครีมครีมน้ำตาลอ่อน เขาจะไม่ค่อยน้ำตาลเข้มมากเท่าไหร่นะก็เลยเนี่ยเอาพวกขาวพวกสีอ่อนๆมานะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็วางกระจงกระจกวางอะไรที่เป็นโทนไม้ไม้อ่อน แค่นั้น ไม่มีอะไร ที่สำคัญ
ติดลงติดรูปนี่แหละจีว่าสำคัญเนี่ยนี่นี่รูปอย่างเงี้ย
อืมรูปใช่ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือตุ๊กตาหมา
อ่ะย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสง
ตุ๊กตาหมา ตุ๊กตาหมาวางแล้วแบบหุย
คือตุ๊กตาหมาอีเกียเนี่ยโคตรใช่เลย
ลืมเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
อะไรขาดเลย
One hour later.
Slipper
เออ feeling นี้
จบ จบจ้ะ
อย่าลืมโปรเจคเตอร์ขอขอขอ
รีวิวโปรเจคเตอร์เหรอ
ขอรีวิวโปรเจคเตอร์นิดนึง
โปรเจคเตอร์นี้นะคะเป็น
ตัวนี้ที่ชอบมากเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะตาอยู่ตาอยู่
ตาจีมีมีตาเนี่ย
อ่ะ
คือโปรเจคเตอร์เนี้ยนะข้อดีของมันคือตัวมันเล็กนี่ดูมือจี ไซส์เท่านี้
อืม
แล้วมันชัดมาก
อืม
และอีกอย่างหนึ่งที่มันกิมมิคเล็กๆของเขาคือแบบใส่ขาตั้งกล้องไว้เราสามารถพกขาตั้งกล้องเสียบไปได้เลยว่าแบบ คือเจ๋งอะคือไปได้ทุกที่อะทุกคน
<laughs> แล้วมันชัดมาก
แล้วมันชัดมากแล้วมันเบามาก
แล้วมันมีนี่ มันเป็น Android
เออก็คือถ้าคุณมีแบบเขาเรียกว่าอะไร Google Play อะไรเงี้ยก็แบบ
Netflix เปิดจากนี้ได้เลยไม่ต้องต่อมือถือ
YouTube Netflix จริงๆมัน
อืม
Mirror เข้าไปได้ด้วยถ้าเราใช้มือถือ Android นะ
เสร็จแล้วจ้า เกาหลีเกาหลี
เกาหลีเกาหลี
ก็คือเป็นการ transform ห้องใหม่แบบประหยัดที่เอาของที่มีอยู่แล้วมาทำห้องใหม่นะคะ
ใช่แล้ว
แล้วนับก็ตัดสินใจว่านับจะปล่อยห้องนี้ยาวๆเลยไว้แบบว่าเปลี่ยน
อืม
feel ดูหนังบางทีเบื่อ
ไว้ให้จีนอนวันนี้แหละคือถ้าทะเลาะกันก็คือนี่แหละ
<laughs> แยกห้องถูก
<laughs> นี่คือห้องของจีเอง
แต่ว่าจ่ายค่าไฟมาด้วยนะเพราะว่าเราแยกแยกกันใช้ไฟอยู่ก็ต้อง
เออได้ได้ งกชิบเป่ง
<laughs> แบบประหยัด
ประหยัดประหยัด
เออ ก็คือนั่นแหละทุกคนมันเป็นการเปลี่ยน feel ที่นับรู้สึกว่า เออ happy happy เป็น
ใช่เอ้ยจี happy มากจี
เป็น mood and tone ใหม่นับชอบมากเลย
happy มาก
แล้วก็ถ้าใครอยากจะแบบใช้บริการเหมือนนับที่แบบยกของที่รถเราไม่สามารถขนได้
อืม เออ
หรือว่าเราไม่สามารถยกได้ของใหญ่อะไรเงี้ย
หรือให้ไปรับของอะไรเงี้ย
เออรับของคือได้ทุกอย่างเลย Lalamove นะคะ ลองโหลดแอปมาใช้ดูเพราะว่าเขาอะนอกจากรถตู้ทึบที่นับใช้แล้วก็มีแบบปิกอัพ
อืม ใช้ ปิกมี เอส ยูวี
มี มีหมดเลยจะวางบิน
วางบิงเเป็นมอไซค์
มอไซค์ได้หมดรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยได้หมดแล้วคือที่สำคัญคือเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
เออ อันเนี้ยดีมากเลย
อันเนี้ยคือเพิ่งรู้ <laughs>
ใช่ แล้วก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ใส่โค้ด
อืม
แอล เอ ลา
ลา
แล้วก็นับนับ เอ็น ยู บี เอ็น ยู บี ลานับนับลานับนับ นับ
Love me love me love me
เออ นั่นแหละ ลดไปเลย สองร้อย นะคะสำหรับลูกค้าใหม่ โอเค รอดูว่าห้องนี้จะอยู่ไปยาวแค่ไหน
นานขนาดไหนเออ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นห้องอะไร ไปละทุกคน บ๊ายบาย
บาย